สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ Trader Sai Mour นะครับ วันนี้ก็จะมา บันทึกพฤติกรรมราคาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะมาสอนเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง ผู้เล่นในตลาด Forex นะครับ แล้วก็พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของ การส่งราคาระหว่างธนาคารนะครับ หรือ Price Delivery นะครับ ที่เราจะใช้เป็นกรอบความคิด ในการวิเคราะห์ตลาดนะครับ ในมุมมองของ Price Base นะครับ หรือการวิเคราะห์ใน แง่ของราคานะครับผม โอเค มาเริ่มกันเลย ไม่ว่าเราจะเข้าไปเทรดในตลาดอะไรก็ตามนะครับ เรา จำเป็นนะครับที่จะต้องศึกษาองค์ประกอบของตลาดนั้นๆนะครับ ให้เข้าใจนะครับว่าใคร คือผู้เล่นรายใหญ่หรือ Market Maker นะครับ จะได้เข้าใจผู้ควบคุมกฎนะครับ และผู้เล่นที่อยู่ในตลาดนั้นๆนะครับ จากการที่ผมได้ศึกษาเกี่ยวกับตลาดค่าเงินนะครับ ทำให้แบ่งประเภทของ Player นะครับ ออกเป็น สาม กลุ่มหลักๆนะครับ กลุ่มแรกก็คือ Central Banks นะครับ หรือธนาคารกลางนะครับ ซึ่งเป็น Market Maker นะครับ เป็น Market Maker เป็นผู้คุมเกมในตลาด ค่าเงินทั้งหมด นั่นหมายความว่านะครับ ราคาค่าเงินเนี่ย จะถูกควบคุม และถูกจัดการโดย Central Bank นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งระบบที่เป็น อัตโนมัติและก็แมนนวลนะครับ กลุ่มที่สองก็จะเป็น Investment Bank Dealer นะครับ หรือ Broker นะครับ เช่น Goldman Sachs เจ พี Morgan นะครับ ยู เอส บี พวก Hedge Fund ต่างๆ แล้วก็ Institutional Trader ต่างๆ ครับ ทั้งสองกลุ่มนี้ ทั้งหนึ่งและสองเนี่ย ผมจะเรียกรวมกันว่าเป็น Smart Money แล้วกันนะครับ แต่โดยรวมๆแล้ว งานที่ผมศึกษาก็จะเน้นไปที่การศึกษาการทำงานของอัลกอริทึมของ Central Bank เป็นหลักนะครับผม แล้วก็ผู้เล่นกลุ่มกลุ่มสุดท้ายนะครับ ก็คือ Retail Trader นะครับ ก็เป็นผู้เล่นรายย่อยอย่างเรานี่แหละนะครับ ที่เข้ามาเทรดในตลาดนะครับผม ทีนี้พอเราเข้าใจ Player ในตลาดแล้วเนี่ย มันจะทำให้เราเห็นไอเดียนะครับ ว่าเราจะต้อง ไปศึกษาเพิ่มอีกเยอะนะครับ ว่าแต่ละผู้เล่นเนี่ย มีความแตกต่างทางเทคนิคของวิธีการเทรดอะไรยังไงนะครับ ถ้าใครสนใจ ก็ ไปเรียนรู้เพิ่มเติมได้นะครับ Retail Trader เราก็รู้แล้วว่าเมื่อเข้ามาตลาดเราจะไป ใช้ อะไรการวิเคราะห์ต่างๆ เกี่ยวกับการใช้ indicator อะไรใช่ไหมครับ เราก็จะเห็นมุมมอง ถ้าเป็น Investment Bank หรือว่าพวก Hedge Fund เขาก็จะมีกลยุทธ์ต่างๆ พวก Macro พวก บางกลยุทธ์อะไรต่างๆนะครับเยอะแยะ แต่ถ้า มันก็มีหลายหลากหลายรูปแบบนะครับ ก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูนะครับสำหรับในส่วนของงานของผม ผมก็จะศึกษา เกี่ยวกับ Smart Money Concept นะครับ แล้วก็จะเน้นไปที่การศึกษา อัลกอริทึมของ Central Bank นะครับ อ๋อทีนี้ก็มาต่อกันนะครับ ในแต่ละวันนะครับ ตลาดค่าเงินเนี่ย มันจะถูกส่งไปยังสถาบันการเงินนะครับ และธนาคารทั่วโลกโดย The Interbank Price Delivery Algorithm นะครับ หรือว่า ไอ พี ดี เอ เรียกสั้นๆ ไอ พี ดี เอ นะครับ หรือ ไอ พี ดี เอ นะครับ เป็นอัลกอริทึมที่จัดส่งราคาระหว่างธนาคารนะครับ มันจะทำให้เกิดบริบทของพฤติกรรมราคาต่างๆ ที่สร้างขึ้นโดย Market Maker นะครับ หรือ Central Bank นั่นแหละนะครับ อยู่ สี่ ประเภทนะครับ หรือผมเรียกว่า Price Delivery นะครับ ประเภทแรกก็คือ Expansion นะครับ เรื่องพวกนี้เนี่ยผมได้อธิบายไปตั้งแต่ อี พี แรกแล้วนะครับ ว่าเป็นเรื่องของบริบทของพฤติกรรมราคานะครับ ตั้งแต่อธิบายตั้งแต่สอนเรื่อง Market Structure นะครับ ว่ามันมีความสำคัญยังไงนะครับ ทีนี้พอได้สอนไปแล้วก็โอเค มาสอนให้มันละเอียดละเอียดเลยแล้วกันนะครับ เวลาเราพูดคุยกันในช่อง Trader Sai Mour นะครับ ก็จะได้เข้าใจตรงกันเนาะโอเค ตัวแรกนะครับ การ expansion นะครับ expansion คืออะไรนะครับ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือการขยายตัวของราคานะครับ มันก็คือการที่พฤติกรรมราคานะครับ เคลื่อนตัวนะครับ อย่างรวดเร็วออกจากระดับของจุดสมดุลนะครับผม ความสำคัญของมันคืออะไรครับ เมื่อราคาเคลื่อนตัวออกจากระดับนั้นอย่างรวดเร็วนะครับ มันแสดงให้เห็นถึงความเต็มใจนะครับ ของผู้ดูแลสภาพคล่องหรือ Market Maker นะครับ ในการเปิดเผย Repricing Model นะครับ หรือรูปแบบกำหนดราคาซ้ำที่ตั้งใจเอาไว้ของพวกเขานะครับ ซึ่งสิ่งที่เราจะต้องมองหานะครับ ในราคาคืออะไร ก็คือมองหา Order Block นะครับ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้เห็นนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เรากำลังดูค่าเงิน เรากำลังดู dollar index นะครับ ของกราฟรายวันอยู่นะครับ ตรงนี้พฤติกรรมราคาเกิดการ consolidation เนาะ จากจุดสูงสุดถึงต่ำสุดตรงนี้แบ่งออกมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นจุดสมดุลใช่ไหมครับ ก็จะอยู่ที่ตรงนี้ การเกิด expansion มันคือการวิ่งออกจากจุดสมดุลอย่างรวดเร็วใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ วิ่งออกจากจุดสมดุลอย่างรวดเร็ว ซึ่งสิ่งที่เราจะต้องมองหาของการเกิดการ expansion ก็คือมองหา order block นะครับ แท่ง หนึ่ง สอง สาม เนี่ยรวมกันเป็น order block ได้นะครับ สาม วันรวมกันรวมเป็น order block ได้ แต่เราจะโฟกัสที่แท่งนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับเนาะโอเค นี่คือ เรื่องที่เกี่ยวกับ expansion นะครับ Institutional Order Flow ที่เราจะมองหาในราคานะครับ ก็คือ Order Block โอเคนะครับ ตัวต่อมาก็คือ reversal นะครับ หรือการกลับตัวของราคานะครับ มันก็คือพฤติกรรมราคานะครับที่เคลื่อนตัวไปในทิศทางตรงกันข้ามนะครับ กับทิศทางปัจจุบัน ความสำคัญคืออะไรครับ เมื่อราคามันพลิกกลับทิศทางเนี่ย มันแสดงให้เห็นว่าผู้ดูแลสภาพคล่องหรือ Market Maker เนี่ย ได้วิ่งผ่านระดับของการหยุดนะครับ buy stop sell stop นะครับ และการเคลื่อนไหวที่สำคัญควรจะค่อยๆเปลี่ยนไปในทิศทางใหม่นะครับ สิ่งที่เราจะต้องมองหาในราคานะครับ คืออะไร คือมองหา liquidity pools นะครับ นะครับ ให้เข้าใจว่าถ้าเกิดพฤติกรรมราคาแบบ reversal เนี่ย เราต้องมองหา liquidity pool ที่อยู่เหนือจุด swing อ่า เรียกว่าไงอะจุด old high price นะครับ หรือจุดสูงสุดเก่า จุดต่ำสุดเก่านะครับผม ยกตัวอย่างเช่นนะครับ โอเค ตรงนี้น่าจะได้ ราคาเกิดการสวิงขึ้นมาใช่ไหมครับ ตรงนี้เกิดเป็น high เดิมใช่ไหมครับ เป็น buy stop ตรงนี้ อืมแล้วพฤติกรรมราคาขึ้นมาเหนือ high เดิมใช่ไหมครับ เป็นกลุ่มก้อน ตรงนี้เขาเรียกว่า liquidity pool นะครับ แล้วหลังจากนั้นพฤติกรรมราคาก็มีการกลับตัวลงมานะครับ ยกตัวอย่างให้เห็นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ลองไปฝึกฝนกันดูสำหรับการ reversal นะครับ ตัวต่อมาก็คือการ retracement นะครับ ตัวนี้เราจะได้เจอกันบ่อยมากเลยนะครับ retracement ก็คือพฤติกรรมราคานะครับที่เคลื่อนตัวกลับมาภายในช่วงของราคาที่เพิ่งสร้างขึ้นนะครับ Institutional Order Flow ที่เราจะต้องมองหาคือ Fair Value Gap นะครับ แล้วก็ Liquidity Void นะครับ ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ เอานี้ออกก่อน ตรงนี้นะครับ พฤติกรรมราคามันเกิดการขึ้นต่อเนื่องเลยใช่ไหมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้เขาเรียกว่า liquidity void นะครับ ตรงนี้เรียกว่า liquidity void เมื่อเราเจอ liquidity void เนี่ย สิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจเลยว่าในอนาคตเนี่ย พฤติกรรมราคามันอาจจะมีการกลับลงมาทำ retracement เพื่อปิดช่องว่าง ปิด gap ตรงนี้นะครับ เห็นไหม เกิดความไม่สมดุลขึ้นเป็น fair value gap ปิด void นะครับ ก็จะทำให้เราสามารถคาดการณ์ได้ว่าพฤติกรรมราคาที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตเป็นยังไงนะครับ เมื่อเขาเมื่อเราเข้าใจ institutional order flow นะครับ นี่ก็คือการ retracement นะครับ และตัวสุดท้ายก็คือ consolidation นะครับ consolidation เนี่ยก็เป็นพฤติกรรมราคาที่เกิดการเคลื่อนไหวอยู่ในช่วงนะครับเป็น sideway นะครับ มีการซื้อขายที่ชัดเจนแล้วครับ แล้วก็ไม่มีความเต็มใจที่จะขยับขึ้นหรือขยับลงอย่างมีนัยสำคัญ สิ่งที่เรามองหาคือมองหาจุดสมดุล ก็เหมือนกับ dollar index ในปัจจุบันนะครับ ที่เป็นกลุ่มเป็นก้อนเกิดเป็น consolidation อยู่ตอนนี้นะครับ ถ้าเราลากเส้น Fibo หาจุดกึ่งกลาง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นจุดสมดุลนะครับ ก็คือตรงนี้ ซึ่งในอนาคตเนี่ยมันจะทำให้เราเห็นว่านะครับ อาจจะทำให้เราเห็นว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยอาจจะมีการ impulse swing นะครับ หรือมีการขึ้นไปทางใดหรือว่าลงไปทางใดทางหนึ่งนะครับผม นี่ก็คือบริบทของพฤติกรรมราคานะครับ เป็นเรื่องของ Price Delivery นะครับ ตรงนี้จะเป็นการวิเคราะห์ในมุมมองของ Price Base นะครับ ที่เราจะใช้เป็นตัวอ้างอิงของ Liquidity นะครับ หรือ Institutional Order Flow นะครับ ก็ให้เป็นหลักการอธิบายความหมายไปให้เห็นและยกตัวอย่างไปคร่าวๆแล้วนะครับ ก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมกันดูนะครับ หัวใจสำคัญก็คือให้เข้าใจนะครับบริบทของพฤติกรรมราคา แล้วก็มองหา Liquidity ที่เกิดขึ้นในบริบทของพฤติกรรมราคาต่างๆเหล่านั้นนะครับ ก็จะค่อยๆเห็นความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของ Price Delivery เพิ่มเติมนะครับ โอเคเนาะหวังว่าจะ หวังว่าคงจะช่วยทำให้เข้าใจมากขึ้นนะครับผม ก็ประมาณนี้ งั้นเราก็มาอัปเดตราคาของค่าเงินปอนด์ในกราฟหนึ่งชั่วโมงกันต่อนะครับจาก อี พี ที่แล้ว อี พี ที่แล้วนะครับ ผมก็มันอยู่ มันมาถึงตรงนี้เนาะ มาถึงตรงนี้พอดีที่เราอธิบายไป ผมก็บอกว่ามันมีโอกาสที่จะลงมา สองกรณีใช่ไหมครับ ลงมาปรับต้นทุนเพิ่ม position buy ที่โซนนี้แล้วก็ขึ้นไป หรือไม่ก็มาเคลียร์ buy stop ตรงนี้แล้วค่อยลง แต่ปรากฏว่าเขาเลือก way นี้นะครับ มาที่สะสม position buy นะครับ ลงมาที่ Fair Value Gap นะครับ แต่ว่าก็ยังปิด gap ไม่ครบนะครับ ยังเหลืออยู่ก็ยังมีโอกาสที่ในอนาคตนะครับ อาจจะลงกลับมาปิด gap ตรงนี้นะครับ ก็สะสม position buy เพิ่มที่โซนนี้นะครับ แล้วก็เกิดการ expansion ขึ้นไปนะครับ ผลักดันราคาขึ้นไป เคลียร์ buy stop โซนนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นมาเคลียร์ high เดิมนะครับ ที่เป็น buy stop แล้วเกิดการ rejection นะครับ ราคาก็ลงมา นี่คือพฤติกรรมราคาปัจจุบัน ให้สังเกตเห็นนะครับ ตอนนี้เราศึกเป็นเป็นการศึกษางานการทำงานของอัลกอริทึมนะครับ เราจะได้เห็นความแม่นยำเห็นไหมครับว่าพฤติกรรมราคา มีการมาสะสมออเดอร์ที่ Order Block นะครับ แล้วก็มีการมาปล่อยทำกำไรที่ mean threshold นะครับของ bearish order block หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของแท่ง order block นะครับ พอถึงปุ๊บ ก็เกิดการขายนะครับ มีการขายทำกำไร แล้วตรงนี้ก็เกิดการสะสม position buy ขึ้น หนึ่ง สอง สามเนี่ยสามารถรวมกันเป็นกราฟ สาม ชั่วโมง กลายเป็นแท่ง order block ได้นะครับ ซึ่งในอนาคตก็อาจจะได้เห็นพฤติกรรมราคาลงมานะครับ สะสม position buy ที่โซนนี้ ซึ่ง ตรงนี้ก็มี fair value gap ใช่ไหมครับ เพราะตรงนี้มันเกิด expansion ใช่ไหมครับ การ expansion ทำให้เราเห็นอะไรครับ เห็น order block ถูกไหมครับ ที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้ เห็นไหมเราก็จะค่อยๆเห็นอะไรต่างๆ เพิ่มมากขึ้นนะครับ เมื่อเราเข้าใจ แล้วการ การ expansion ราคาขึ้นไปแรงๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทำให้เกิด liquidity void นั่นหมายความว่าพฤติกรรมราคา มันก็อาจจะมีการกลับมา retracement นะครับในโซนนี้ ก็รอดูนะครับผม ตรงนี้คือ fair value gap เนาะ ก็อาจจะได้เห็นราคานะครับ กลับลงมาสะสมเพิ่มนะครับ position buy เพิ่มที่โซนนี้ หรือไม่ก็ ลงมา <coughs> สะสม ถึงโซนนี้นะครับ เป็น mean threshold ของแท่ง bullish order block นะครับ ถ้าทะลุผ่านตรงนี้เนี่ยไปได้นะครับ อาจจะเกิดการเคลียร์ sell stop ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลงมาซื้อเพิ่มที่โซนนี้ ถ้าไม่อยู่อีกก็อาจจะเกิดการเคลียร์ stop sell stop ตรงนี้ แล้วก็ลงมาเคลียร์ที่โซนนี้ ยังไงก็ต้องรอติดตามดูครับ เพราะว่าเราไม่รู้อนาคตนะครับ แต่ถ้าเราเข้าใจ institutional order flow นะครับ มันก็จะช่วยทำให้เราวิเคราะห์ price action นะครับ หรือพฤติกรรมราคาในมุมมองของ price base ได้ง่ายมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเราเข้าใจเหตุผลนะครับว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง และเราก็จะสามารถวางแผนการเทรดได้นะครับ แต่ผมยังไม่ได้พูดถึงเรื่องของการเทรดเท่าไหร่ว่าเทรดอะไรยังไงนะครับ ให้เข้าใจ liquidity ก่อนนะครับ ค่อยๆดูไปด้วยกันทุกวันทุกวัน ศึกษาไปทุกวันอย่างนี้เดี๋ยวก็ทำให้เข้าใจ เพราะฉะนั้นก็จะทำให้เห็นมุมมองนะครับ ว่าเราสามารถสร้างโซน จาก Liquidity ต่างๆนะครับ จากระดับที่เป็น discount สู่ premium นะครับเราก็จะเห็นไอเดียการเทรดว่าจะเทรดยังไงได้นะครับ ก็เรื่องพวกนี้ก็ค่อยๆพูดกันไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยว่ากันในอนาคตนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ยังไม่มีอะไรที่จะอัปเดตเพิ่มก็ค่อยๆติดตามไปแล้วกัน ถ้าพูดไม่ค่อยชัดหรือว่าสะดุดอะไรตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันยังเช้าอยู่ เพิ่งผมตื่นมาตั้งแต่ตีสี่นะครับ ก็มานั่งดูแล้วก็เออเห็นอะไรมันน่าสนใจก็เลยมาบันทึกคลิปนะครับ เพื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่สนใจอยากเรียนรู้เกี่ยวกับ Smart Money Concept แล้วก็สนใจการวิเคราะห์กราฟโดยใช้ Institutional Order Flow นะครับ ซึ่งมีอะไรหลาย ๆ อย่างให้ศึกษาอีกเยอะนะครับ นี่เป็นแค่เรื่องพื้นฐานเท่านั้นนะครับ โอเค ยังไงก็ไม่ว่ากันเนาะ ถ้าอาจจะพูดไม่ชัด พูดสะดุด อธิบายไม่เคลียร์ เพราะว่าตื่นมายังไม่กินน้ำเลยครับ <laughs> มีมีอารมณ์อยากทำก่อนก็มาก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้เช้าเริ่มสว่างแล้วไก่ยังขันอยู่เลย โอเค ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผม สวัสดีครับ